สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมทัชพรสมุทรครับและท่านกนาโชคตามจิตเจริญครับครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้บริหาร AEC TV Channel นเลยนะครับที่มาร่วมงานมอเตอร์โชว์นะครับกลางปีเป็นการโหย้อนย้อนย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง้วพี่เนาะอันเรียกว่ารอคอยมานานอ่าใช่ นักเลงรถคอรถต่างๆคนที่รักเรื่องรถต่างๆนี่คือรอมานานแล้วคือเขาเลื่อนมาหลายนานมากที่นานมากเลยแต่ว่างานครั้งนี้เขาบอกว่ามีความปลอดภัยร้อยเรกับเพราะว่าเขามีระบบป้องกันอย่างดีครับมี social distance นะครับมีอะไรต่ออะไรที่เป็นภาครัฐที่เขาจะให้เป็นวิถีชีวิตใหม่เลยซึ่งเป็น new normal จริงๆเลยแล้วก็แบบว่าการเข้างานแต่ละที่แต่ละที่ก็เปลี่ยนระบบไปหมดเลยครับ ตั้งแต่การต้องมี QR Code ครับนะครับเช็คอินเข้ามาก่อนการระบบระบบของเขานะครับแล้วก็สื่อมวลชนรุกแขนงก็ต้องมาลงทะเบียนับด้วย q r d o ครับค้านอาหารก็ต้องมีการป้องกันหมดทุกอย่างนะครับนี่คือเซฟตี้หมดเลยก็เรียกว่าเป็นวิถีชีวิตมยูินิมอลจริงแต่วันนี้นะครับที่มุมมองของมอเตอร์โชว เขามีไฮไลท์ใช่ไหมพี่ว่าเขาจะนำเสนอนวัตกรรมใหม่ของรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งทราบข่าวว่าท่านประธานคณะโชคนี้มีความรู้แล้วก็กำลังศึกษาค้นลว้าแล้วก็พยายามหานวัตกรรมตัวนี้นำเสนอในรูปแบบของ a c ซ v ท h a n n e l อยู่คือป็เลยอยากให้พี่เล่าให้ฟังนะครับคือมันเป็นเรื่องดีๆครับคุณผู้ชมเพราะว่าในยุค นี่นะครับเป็นเป็นยุคนวตัตกรรมใหม่แล้วก็<ช>งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 40, 41เขาก็จะมีนวตัตกรรมรถยนต์ไฟฟ้ามานำเ <ikte S 1> <und> สนอด้วยก็บกังเกิญบรรจวอดเหมาะก,กับ AEC TV <ontec S 2> ทของเรานะครับก็มีนยโยบายที่จะนําเรื่องเกี่ยวกับการแข่งขันรถไฟฟ้าม <otes S 2> อเตอร์โชว์เหมือนกันนะครับแต่เป็นรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าไม่ได้ใช้พลังงานของปิตโตรเลียมนะครับเราจะทําสนามแข่งกันที่ปากช่องกับที่จังหวัดโคราชนะครับก็จะเป็นสนามที่เรียกว่าเป็นสนามแรกๆ ก็คือเป็นเป็นสนามแรกเลยสนามแรกเลยที <flow> ่จะทาโครงการโชว์โชวในเมืองไทยยังไม่มีโปรเจกต์ใหม่เลยของพี Islam ่เลยถูครับเป็นโปรเจกต์ใหม่ของทางช่องนะครับจะมีการถ่ายทอดออกทาง AEC TV นะครับเรากําลังดูว่าจะมีช่องทางของดาวเทียมช่วงไหนที่จะไปรับช่วงด้วยนะครับก็ภายในสนามนี่ก็จะทําเป็นสนามแข่งนะครับแล้วทดสอบรถไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้าเขาเรียกวีเอวีครับ ตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่รูปรูปร่างโครงสร้างของบอดี้รถอะไรต่างๆก็เหมือนรถไฟฟ้าก็เหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ปิโตรเลียมแต่ว่ามันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่มีการพัฒนาไม่ใช้น้ํามันเลยไม่มีน้ํามันเครื่องไม่มีหัวเทียนเป็นพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ใช้การเรียกว่าของวัดไฟฟ้านะครับมี300วัตต์ห0 0วัตต์แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ เป็นแบตเตอรี่แห้งลิเทียมก็มีชาร์จหนึ่งครั้งนี่ไปได้ถึง60กิโลเมตรโอ้พี่แล้วรถแต่ละคันแต่ละคันเนี่ยคือมันมีบอดีดที่ต่างๆกันแบบไหนครับคือมันจะมีแตกต่างกันแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น้าอะไรอย่างเงี้ยคือสเปกกันถ้าเปลี่ยนเทียบรับก็จะมีรถแบบสปอร์ตมีแบบวิบากมีแบบรถแม่บ้านนะครับอาจจะมีหลากหลายแบบเพราะว่า ขาดนี้ตอบจบเยอะเพราะว่าเนื่องจากว่ายุคใหม่คนทวิญหาเรื่องเกี่ยวกับพลังงานทดแทนใช่ใช่คือมันจะได้เซฟคอร์สต่างๆคือน้ำมันมันขึ้นอยู่เรื่องไงน้ำมันก็ขึ้นตลอดทีนี้พอมีประเทศประเทศจีนประเทศเยอรมันประเทศทางยุโรปเนี่ยเขาผลิตรถที่ไม่ได้ใช้เิริลเลียมไงไปใช้พลังงานทดแทนจากไฟฟ้าจากพลังงานเขาเรียกว่าลิเทียมเป็นไฮโดรเจนบ้างก็เลยมาตอบโจทย์กับประเทศไทยว่าตอนนี้เนี่ยมันหนึ่ง มันมี PM เอะค2.5เยอะรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะไม่ปล่อยพลังงานเลือกพลังงานความเสียท่อไอเสียไม่มีนะครับจะไม่มีก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์จะไม่มี PM 2.5ครับผมมันเป็นเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าดีรวดมรพิษกดมลงิษเร่งแวดล้อมเซฟประหยัดพลังงานใช้แล้วปลอดภัยราคาละครับราคาแพงราคาตอนนี้เนี่ยอยู่คันประมาณถ้าเป็นขนาด3 0 0วะหตัอยู่ที่2 0 0 0มกว่า ถ้าเป็นประมาณน่าจะได้เลยราคาแบบสบายๆเลยคือมันมันแล้วแต่รุ่นแล้วก็แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่เออ่บริษัทที่นําเข้ามาบางรุ่นราคาหมื่นเก้าก็มีบางรุ่นก็สองหมื่นห้าบางรุ่นทีไปถึงสี่หมื่นกว่าอันนั้นเป็นแบบรถวิบากบั๊กแล้วรูปแบบงานหรือว่าก็จะเหมือนทีมงานของพี่ที่ที่วางงานที่จะจัดที่เหมือนกับการแข่งโรถเนี่ยจะเป็นแบบยังไงครับเป็นเหมือนกับการแข่งรถมอเตอร์ครอสนะครับ มีมีมีมอเตอร์ไซค์จะมาเทียบรุ่นกันระหว่างรุ่น300กับรุ่น500อะไรนี้ก็วิ่งระยะทางแข่งความเร็วเหรอฮะอ้าวไม่ได้คือเราแข่งเอาระยะทางระยะทางใช่คือความเร็วเนี่ยมันยังไงเรามันก็ไม่เร็วนะรถไฟฟ้าแต่เราคือจะเอาไปสีสันเอาง่ายง่าไปสีสนคือคืออย่างนี้ครับรถไฟฟ้านี่เขาจะแข่งว่า ยี่ห้อไหนเนี่ยมันไปได้ไกลในขนาดที่ชาร์จแบตเตอรี่เต็มเหมือนกันทั้งคู่อะไรเงี้ยเราจะแข่งแบบนั้นวิ่งรอบทดรอบประสิทธิภาพคือทดสอบประสิทธิภาพว่าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนี้มีนวัตกรรมยังไงมีประสิทธิภาพยังไงที่จะที่จะเดินขับเคลื่อนยังไงคือเป็นการวิ่งทดรอบไงว่าอันนี้บริษัทนี้หรือว่ารถรุ่นนี้มันไปได้ขนาดนี้ได้เร็วกว่าได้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 ประดิทธิงานมากกว่า แล้วก็บรรทุกคนได้เยอะกว่าอะไรเงี้ยคือจริงจริงมอไซค์มันบรรทุกได้สองคนถูกไหมน้ําหนักของรถเนี่ยพอถ้าหนึ่งคนขับเนี่ยมันจะได้ไปไกลเท่าไหร่ถ้าสองคนนั่งก็คือหนึ่งคนขับสองคนอีกคนหนึ่งนั่งมันจะได้ไปไกลอีกเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับแต่ระยะทางของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยสเปคของมันเคยอยู่ที่ที่ฟังดูนะครับห้าหกสิบกิโลเมตรก็เดี๋ยวไว้คุณผู้ชมครับถ้าโครงการตรงนี้นะครับมีการเปิดตัวเมื่อไหร่เราจะมาแจ้งผ่านทาง AEC TV ทเสรี แล้วก็ทางเอซีไทยดิวครับก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเตรียมการนะครับวันนี้ถือว่าเป็นรูปแบบใหม่นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่เราจะมานําเสนอใช่ใช่ครับแล้วถ้าเปิดว่าโปรเจกต์ตัวนี้เริ่มต้นตรงไหนเวรือนไหนพี่วางแผนอ่าจริงๆเราพยายามที่เริ่มต้นให้เหลือที่สุดน่าจะกันยายนโอ้ท่าโจต์โควิดผมว่าพี่สตาร์ทไปแล้วป่านนี้เนาะคือเริ่มต้นเราจะทำสนามที่ปากช่องที่คอฟฟี่วันเล่ กาแฟบัลเล่นี่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเรคือกาแฟบัลเล่นี่เขาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเราจะจะมีสนามแข่งรถที่เราว่าเนี่ยเราแปลนเอาไว้นะครับจะมีสนามแข่งรถจะมีโอ้ยเยอะแยะมีทั้งสวนสัตว์เล็กๆนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นนะในคลิปต่อไปไปติดตามดีกว่านะครับว่าเรื่องราวจะเป็นไงต่อวันในวันนี้ก็ขอบคุณท่านประธาน คณาโชคนะครับผู้บริหารของ a c t v ท h a n n e l นะครับแล้วผมทัศพัสมุตก็ขอขอบคุณท่านที่มาให้มุมมองใหม่ๆของคนที่เขาเรียกว่ากำลังหาช่องทางชีวิตใหม่ๆแล้วเดี๋ยวนี้มัคือชีวิตีชีวิตใหม่ๆนะครับเดี๋ยวถ้าเผื่อว่าคุณมีโอกาสทำธุรกิจนำเข้ารถไฟฟ้า ก็อาจจะเป็นไปได้อีกนะครับก็อยากจะให้มาสนับสนุนและการดีๆแบบนี้นะครับเพราะว่าถือว่าบริษัทรถต่างๆที่เป็นผู้ผลิตรถไฟฟ้าเดี่ยมานะครับเรายินดีครับวันนี้ก็เปิดกว้างเลยจะเป็นแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนติดต่อได้ที่ AC TV Channel แหลครับวันนี้ผมทัศน์พัชสมุทรนะครับและพัฒนาโชคตามจิตใจเรา AC TV Channel ทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ